ก็สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .สี่ ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมายินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่บทเรียนกันก่อนเลยนะครับ ในบทเรียนวิชาวิทยาการคำนวณนะครับจัดทำโดยนายเชษฐา บุราณไทยนะครับ หรือครูมาร์คเนาะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของเราก็คือ หนึ่ง นักเรียนสามารถอธิบายหลักการเขียนอัลกอริทึมได้ สอง นักเรียนสามารถแก้ปัญหาอย่างง่ายโดยใช้อัลกอริทึม สาม นักเรียนสามารถยกตัวอย่างการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้นะครับ อ่าเรามาทบทวนความรู้เดิมกันก่อนเลยเนาะ อัลกอริทึมคืออะไร อัลกอริทึมก็คือกระบวนการแก้ปัญหาที่มีลำดับขั้นตอน วิธีการแก้ปัญหาใดปัญหาหนึ่งอย่างเป็นขั้นตอน และชัดเจนนะครับ ซึ่งการแก้ปัญหาโดยใช้อัลกอริทึมนี้สามารถใช้แก้ปัญหาทั่วๆไป และยังใช้กับการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะครับ อ่าตัวอย่างเช่น การต้มไข่เนาะการต้มไข่ อ่าอันดับที่หนึ่งต้มน้ำให้เดือด อันดับที่สองใส่ไข่ อันดับที่สามรอห้านาที อันดับที่สี่ดับไฟหรือปิดเตา นี่ก็เป็นขั้นตอนของอัลกอริทึมนะครับ มีลำดับที่ขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆนะครับ เป็นการเรียงลำดับนั่นเอง การเขียนอัลกอริทึมมีอยู่สามแบบนะครับ แบบที่หนึ่งก็คือ การเขียนอัลกอริทึมด้วยข้อความ สอง การเขียนอัลกอริทึมด้วยรหัสจำลองหรือ pseudocode สาม การเขียนอัลกอริทึมด้วยผังงานหรือ flowchart นั่นเองนะครับ flowchart อ่าแบบที่หนึ่งนะครับ การเขียนอัลกอริทึมด้วยข้อความนะครับอ่า ก็เป็นการเดินทางจากบ้านไปถึงจุดหมายเนาะ ขั้นตอนที่หนึ่งคืออะไรสองคืออะไรสามคืออะไรสี่คืออะไรห้าคืออะไร ตามที่ครูได้เคยให้ใบงานนักเรียนได้ลองทำไว้เนาะ ต่อไปเป็น สองนะครับการเขียนอัลกอริทึมด้วยรหัสจำลองหรือ pseudocode นะครับเป็นลักษณะ เป็นเหมือนลูกศรนะครับนักเรียนจำได้ไหมที่ครูได้ ให้ นักเรียนได้ลองทำไว้นะครับอ่าเป็นลูกศรอันดับหนึ่ง ตรงไปหรืออะไรนี่ครับก็ ในใบงานนี้ก็จะเป็นการเดินทางไปหาเรือนะถ้านักเรียนจำได้นะโดยผ่านอะไรครับ ผ่านกระท่อมหลังป่ามรณะเนาะแล้วก็ขึ้นไปทะเลทรายทะเลทรายขึ้นไปหาทหารพอหาทหารเสร็จปุ๊บ ข้ามสะพานให้ทหารช่วยแล้วก็ขึ้นเรือคงส่งสินค้านะครับเป็นที่สิ้นสุดภารกิจของเราถ้านักเรียนจำได้เนาะในใบงานนี้ ต่อไปเป็นสามนะครับการเขียนอัลกอริทึมด้วยผังงานหรือ flowchart นะครับ อ่าก็จะมีการเริ่มต้นและมีการสิ้นสุดภารกิจของเรานะครับเป็นการอันนี้ก็เป็นขั้นตอนการต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนาะอันดับที่หนึ่งก็คือการต้มน้ำสอง นำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปลงชามสามนำน้ำเดือดเทลงชามสี่ปิดฝาห้ารอสามนาทีหกบะหมี่พร้อมรับประทานนะครับนี่ก็เป็นขั้นตอน การเขียนอัลกอริทึมด้วยผังงานแบบ flowchart นั่นเองอ่า เรามาดูกันเลยนะครับการเขียนอัลกอริทึมด้วยผังงานหรือ flowchart นั้นคืออะไร คือ การออกแบบขั้นตอนและวิธีการหรือลำดับการทำงานต่างๆโดยใช้รูปแบบของสัญลักษณ์แทนการทำงานหรือเรียกว่าผังงาน flowchart ซึ่งลักษณะที่ใช้ในการเขียนผังงาน flowchart นั้นมีดังนี้นะครับ อ่า ลักษณะแรกนะครับเป็นลักษณะเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของผังงานนะ ลักษณะที่สองนะครับเป็นจุดที่จะนำข้อมูลจากภายนอกหรือออกสู่ภายนอกโดยไม่ระบุชนิดของอุปกรณ์ลักษณะที่สามนะครับการปฏิบัติงานหรือจุดที่มีการปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งลักษณะที่สี่นะครับการตัดสินใจหรือจุดที่ต้องเลือกปฏิบัติงานอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับลักษณะที่ห้านะครับทิศทางขั้นตอนการดำเนินงานซึ่งจะปฏิบัติต่อเนื่องกันตามทิศทางของลูกศรนะครับลักษณะที่หกนะครับจุดเชื่อมต่อของผังงานในหน้าเดียวกันลักษณะที่เจ็ดนะครับ จุดเชื่อมต่อของผังงานที่อยู่คนละด้านนะครับลักษณะที่แปดนะครับผลลัพธ์ทางกระดาษนะครับลักษณะที่เก้านะครับแสดงผลลัพธ์ทางหน้าจอครับ ลักษณะที่สิบนะครับโปรแกรมย่อยนั่นเองนะครับเราไปดูกันเลยเนาะ นี่ก็เป็นตัวอย่างการเขียนแผนผังอย่างง่ายเช่นการไปโรงเรียนตอนเช้านะครับนักเรียนจะเห็นใช่ไหม เป็นรูปแบบ นักเรียนจำสัญลักษณ์นี้ได้ไหม มันหมายความว่าอะไร เราลองกลับไปดูกันเลย เป็นสัญลักษณ์ที่บอกถึงว่าเป็นจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของผังงานนะครับ เห็นไหมจุดเริ่มต้นก็เป็นลักษณะนี้นะ สิ้นสุดก็เป็นลักษณะแบบนี้เหมือนกันเห็นไหมนักเรียนจะสังเกตเห็นนะครับ ต่อไปแล้วไอ้สี่เหลี่ยมผืนผ้าล่ะมันคืออะไร สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือ การปฏิบัติงานนั่นเองนะครับ การปฏิบัติงานว่าเราปฏิบัติอะไรไปบ้างนะ แล้วลูกศรล่ะ ลูกศรก็คือทิศทางขั้นตอนการดำเนินงานนั่นเอง เรามาลองทำกันเลยนะ อ่าการเริ่มต้น ลูกศรที่ลงมา คืออันดับแรกการไปโรงเรียนเราต้องอะไรก่อน ตื่นนอนก่อนเลย ตื่นนอนอันดับแรกก่อน แล้วเราก็ไปลุกไปอาบน้ำแปรงฟันแต่งตัวแล้วต่อไปคือการทานอาหารเช้า จากนั้นเราก็เดินทางมาโรงเรียนหรือการมาโรงเรียนนั่นเองนะครับ ก็เป็นอันจบสิ้นภารกิจการไปโรงเรียนตอนเช้าของเราเอง ง่ายไหมครับนักเรียน เดี๋ยวครูจะมีใบงานนี้ให้นักเรียนลองทำนะครับ ครูจะมีตัวอย่างอีกให้ดูนะครับ อ่ะอย่างที่สอง อย่างการต้มมาม่านะครับ การต้มมาม่า เห็นไหม เหมือนกันเลย สัญลักษณ์เหมือนกันเลย ลูกศรเหมือนกันเลย แค่วิธี ทำนั้นเพิ่มขึ้นมาหน่อยหนึ่งนั่นเองนะครับ แล้วแต่วิธีของแต่ละคน มาม่าก็เริ่ม อย่างที่หนึ่งก็คือเริ่มต้นนะครับ ลูกศรชี้ลงมา การต้มน้ำให้เดือด ต่อไปคือใส่มาม่าลงในน้ำเดือด ต่อไปคือใส่เครื่องปรุง ต่อไปก็ปิดฝารอหนึ่งนาที ต่อไปก็ตักชาม ตักใส่ชามนะครับ ต่อไปก็จบสิ้นภารกิจของเรานะครับ นี่ก็เป็นอัลกอริทึมแบบ flowchart นั่นเอง ต่อไปเป็นตัวอย่างที่สามนะครับ การชงกาแฟ นี่จะสังเกตได้เลยว่ามันเหมือนเดิมนะ เหมือนเดิม แค่เปลี่ยน วิธีการ ในแต่ละอย่างแค่นั้นเอง อย่างที่หนึ่งการไปโรงเรียนตอนเช้า สองการต้มมาม่า สามการชงกาแฟนะครับ การชงกาแฟก็หนึ่งชงกาแฟใส่ถ้วยสองช้อน สองใส่น้ำตาลสองก้อน สามใส่น้ำร้อนสองถ้วย สี่ใส่ครีม ห้าคนให้เข้ากัน หกพร้อมดื่มนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นจบสิ้นภารกิจ นี่ก็เป็นการเขียนแผนผังอย่างง่ายนะครับ ต่อไปครูจะมีใบงานที่ห้านักเรียนได้ลองฝึกทำนะครับ โดยให้นักเรียนเขียนผังงานอย่างง่าย จากเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะครับ ห้ามซ้ำกับตัวอย่างของครูนะครับ ตัวอย่างของครูก็จะมีการไปโรงเรียนตอนเช้า การต้มมาม่า การชงกาแฟ นักเรียนห้ามทำซ้ำกับครูนะครับ อย่างนักเรียนมีเยอะมากมาย การออกกำลังกาย การวิ่งเล่นในตอนเย็น การ อ่านหนังสือ เยอะแยะไปหมดนะครับ เป็นตัวอย่างให้นักเรียนนะครับ นักเรียนอย่าลืมทำมาส่งครูนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ การ รูปสัญลักษณ์ก็คือเริ่มต้น และมีชิดมีจบสิ้น แล้วก็มีขั้นตอนการปฏิบัติงาน นักเรียนทำตามนี้เนาะ แต่นักเรียนจะเอาวิธีอื่นมาใส่คือ การ อ่านหนังสือ ขั้นตอนที่หนึ่งทำอะไร สองทำอะไร สามอะไร และสุดท้ายคือจบนะครับ ครูก็จะให้ใบงานไว้ ในไลน์นะครับ เดี๋ยวครูจะส่งใบงานให้นักเรียนทางไลน์นะครับ ให้นักเรียนทำลงในสมุด แล้วก็ ถ่ายรูปส่งมาให้ครูนะครับ ครูก็จะตรวจและให้คะแนนนะครับ สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่เข้าชมมากครับ ขอบคุณครับ